สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนนะครับผม กะมาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าคือเดิมครับ กับที่นี่วิถีชุมชนนะครับผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2567 ครับผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบั้งไฟสนามแรกนะครับผม นัดเปิดฤดูกาลนะครับผม อยู่ที่บ้านสำโรง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับพี่น้อง โอเคครับผม นี่แหละครับผม บั้งแรกแหกหมานนะครับผม กำลังสิเอาขึ้นฮ้านขึ้นฐานนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอาบั้งไฟขึ้นไปแล้วนะครับผม แบกขึ้นไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ เป็นบั้งไฟแสนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาชมเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดคะแนนได้หลายปานใด สิขึ้นดีบ่ สิที่ดีบ่นะครับผม ก็เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับผม เปิดฤดูกาลบุญบั้งไฟนะครับผม เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ฝนตกลงมาครับผม กะประเพณีบุญบั้งไฟเฮากะสิเริ่มหลั่งไหลมาเรื่อยๆ นะครับผม ครับ ตอนนี้กะเพิ่นกำลังมัดหางแต่งโตนะครับ ครับ บั้งแรกครับผม บั้งแรกแหกหมานนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปลุ้นไปชมกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับผม ว่านัดเปิดฤดูกาลเพิ่นนี่สิคึกคักขนาดไหนนะครับเนาะ สำหรับบั้งแรกนะครับผม โอเคครับ ท่านใดที่เบิ่งคลิปของที่นี่วิถีชุมชนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามเด้อครับ บ่ว่าจะเป็นทางเพจและทางช่องยูทูบนะครับผม กับที่นี่วิถีชุมชนครับผม นะครับ เดี๋ยวเฮาถ่าเพิ่นมัดแล้ว แล้วก็รอเวลาปล่อยนะครับผม แล้วเฮาก็มาลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นจะทำคะแนนได้หลายปานใดครับพี่น้องครับผม ขอทุกท่านเบิ่งบั้งไฟม่วนๆ ไปนำกันนะครับผม ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ
กับพี่น้องที่เดินทางมาถึงสนามนะครับ ร้านค้าร้านขายกับพร้อมที่จะบริการให้กับพี่กับน้อง กับทุกหม่องทุกบ่อน ที่มาบริการ บ่ว่าจะเป็น M150 นะ เก้าอี้นะครับ มาบริการให้พี่ให้น้อง อาหารตามสั่ง ถูกต้องอย่าเฮ็ดนะครับ สิ่งที่บ่ถูกต้องอย่าเฮ็ด อย่าได้กระทำ สมคิดการเบาะนะครับ กับแต่งให้ดีแต่งให้งาม ผูกล็อกให้มาตรฐาน กับสิบ่ได้เว้าได้ว่าให้กันและกัน เป็นบั้งไฟติดฐาน เป็นบั้งไฟนะ มัดน้อยนะครับ ในรูปลักษณ์แบบนี้ อย่าให้มี อย่าให้เกิด ให้สถานที่ในการแข่งขันจุดบั้งไฟ ณ สถานที่แห่งนี้ กับได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการทุกชุมชนในเขต กับเทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ ลูกหลานกลุ่มบั้งไฟ นำบั้งไฟมาร่วมแข่งขัน จุดถวยจุดถวาย ขอฟ้าขอฝน ขอท่านอย่าได้ตื่นตระหนก อย่าได้ตกใจ บั้งไฟบั้งแรกได้รับเกียรติจากท่านพระอาจารย์สาพร จากวัดบ้านเลียบ อำเภอมหาชนะชัย
ไฟบั้งแรกครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปเพื่อนไป